สวัสดีครับน้องเอ็กซ์
สวัสดีพี่ก็สวัสดี FC ทางบ้านด้วยครับพี่
วันนี้บอกเลยว่าเรามี Prerunner สวยๆมันจะป้ายแดงมาอวดกันนะครับผมสถานที่ตั้งเราอยู่ไหนน้องเอ็กซ์
ครับผม ถูกต้อง อยู่ตรงถนนเลียบทางด่วนโรงเรียนสวนกุหลาบธนบุรีครับผมหรือตรงเสากิโลเมตรที่ สองร้อยหกสิบ พระรามสองไม่ไกลไม่ไกลครับพี่
คันนี้เรามีอะไรครับผม
วันนี้เรามีเป็น Toyota Prerunner ปี สองพันสิบเจ็ด ครับพี่ ออโต้มือเดียวป้ายแดงครับพี่ เครื่องดีเซลครับผม
คันนี้บอกเลยว่าเป็นรถบ้านฝากขายนะเป็นน้องชายพี่เองนะครับทำคอมพิวเตอร์อยู่
ครับผม ครับพี่ ใช่
คันนี้บอกเลยนะครับเดี๋ยวเราโปรโมทเลยดีกว่านะครับว่าคันนี้เป็น Toyota นะครับ Prerunner ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับออโต้ดีเซลมือเดียวป้ายแดง มือเดียวป้ายแดงไม่ว่านะน้องเอ็ก
ครับพี่
สีทุกชิ้นที่เห็นเนี่ยนะครับผม
ครับผม
ยังไม่เคยทำเลยนะครับ
ถูก
สีเดิมโรงงานเลยนะครับอาจจะมีริ้วรอยบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับ
ใช่ครับผม
ขนแมวขนกระต่ายขนนกพิราบอะไรพวกนี้นะฮะขนยีราฟอะไรพวกเนี้ยก็ยังมีบ้าง
มันคงไม่มาอยู่แถวนี้ครับผมยีราฟ
นิดหน่อยครับผมไปเที่ยวซาฟารีเวิลด์บ่อย
ครับผม
สวยๆเลยสีไม่เคยทำนะครับมือเดียวป้ายแดงนะครับในเล่มทะเบียนเจ้าของลำดับที่หนึ่งเลยนะครับแล้วก็ออกศูนย์โตโยต้ามาเลยนะครับคันนี้บอกเลยว่าสวยมากๆนะครับน้องเกดนี่ตัดใจขายเลยนะครับผม อธิบายมีรถหลายคันนะ คันนี้นะครับสวยมากๆจริงๆนะฮะ Toyota Prerunner นะครับ แม่สวยมากๆนะฮะปีสองพันสิบเจ็ด
ครับผม
ออโต้มือเดียวป้ายแดง หาไม่ได้แล้วครับขับอย่างนุ่มบอกเลยคันนี้ผมขับมาแล้ว มาดูภายในกัน ขอฟังเสียงหน่อย โอ้โหเสียงนี่มันช่าง นุ่มละมุนลิ้นจริงๆนะฮะ
ครับผม
เอ บี เอส นะครับแล้วก็เป็น Airbag คู่แล้วก็มี Cruise Control แล้วก็เป็น Multi Function ด้วยนะครับผม สวยทุกกระเบียดบอกเลยคันนี้นะครับขับและดีมากๆนะครับออโต้ดีเซลคันนี้จัดบอกเลยว่าถ้าจับไฟแนนซ์เนี่ยทะลุหกแสน
ฮัลโหลพี่
ทะลุไปหกแสนแน่นอนนะครับ
ครับผม
วันนี้เราขายไม่แพงนะครับ
ใช่
บอกเลยว่าสี่แสนหน่อยๆ เอฟ ซี ที่เตรียมตัวได้เลยนะครับเตรียมตัวจับจองได้เลยนะครับบอกเลยราคานี้มีมาไม่บ่อย
อย่า
ดูฝั่งนู้นกันแผงประตูสวยสะอาดนะครับคอนโซลคอนโซลสวยนะครับนี่ฮะ เอ บี เอส นะครับแล้วก็เป็น Airbag คู่ด้วยนะฮะโอ้โหนี่แอร์หรือพัดลมเนี่ย
เย็นมาก
นึกว่าพัดลมฮัตตาริ
ครับผมแรง เชียว
Cruise Control นะครับแล้วก็อุปกรณ์โดยรวมนะครับน่าใช้มากๆนะครับ Revo ตัวนี้ บอกเลยว่าสวยสุดๆนะครับ ชี้อะไรฮะ เห็นชื่อนู้นชื่อนี้ชี้อะไรฮะ โอเคเกียร์ออโต้
ครับผม
สวยสะอาดจริงๆคันนี้
ถูกต้อง
ห้องเก็บของเก็บของปกติครับผม
ครับผม
เบาะยังสวยสะอาดอยู่คันนี้เป็น
อ่า
open ด้วยนะครับผม open cab สวยๆคันนี้บอกเลยนะจ๊ะไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวงดูสิ กว้างขวางสวยสะอาดเปิดซะหน่อยสิ มาดูหน่อยว่า พอเราพับเบาะแล้วเนี่ยโอ้โหกว้างมากนะครับสามารถเดินขึ้นได้นะครับ นี่กว้างขนาดนี้เลยเนี่ย
ครับพี่พี่
สุดยอดจริงๆอ่ะโอเคเดี๋ยวก่อนจะไปห้องเครื่องแวะท้ายสักนิดนึง
ทะลุได้ครับผม
ท้ายแม็กไลเนอร์ก็ยังสวยอยู่นะครับ
ครับผม
อาจจะเลอะฝุ่นบ้างเล็กน้อยนะ
ไม่เคยได้ใช้งานเลยครับพี่
แต่ว่าเดิม เดิมจริงๆนะครับ
ใช่ครับ
สุดยอดจริงนะครับแม็กไลเนอร์ยังใช้ได้อยู่เลย
ไลเนอร์ครับผม
แม็กไลเนอร์ยังสวยอยู่เลยนะฮะ
ถ้าเรียกก็คือมันก็แค่สกปรกนิดหน่อย
ไม่หรอกโอ้โหไม่ไหวหรอกครับ
สกปรกครับผม
ล้างเช้าบ่ายตกล้างบ่ายเย็นตกล้างเย็นเช้าตก ไม่ไหวจริงๆแต่ไม่เป็นไรล้างก็สะอาดแล้วนะครับตัวนี้เป็นตัว
ไม่ไหวครับผม
E ด้วยนะเป็นตัวท็อปบอกเลยนะครับ Toyota สวยทุกกระเบียดนะครับเดิมจริงๆนะฮะช่วงช่วงล่างดีนะครับรถน้องชายผมเองนะครับบอกเลยว่าคันนี้ได้ไปเนี่ย คุ้มยิ่งกว่าถูกหวยสุดๆบอกเลยขอดูฝากระโปรง ดูดิบางเฉียบเลยเพื่อนๆ
แม่เสียง
อะไรมันจะบางขนาดนี้นะครับมือเดียวป้ายแดงนะครับเดี๋ยวมาฟังราคาได้ตกใจแน่นอนนะครับ คานหน้านะครับรถเดิมอย่างมากๆนะครับ ถ้ารถดีตั้งแต่ปลาเก๋านะฮะ
แอะ
นี่ครับ หม้อน้ำเดิม
ครับผม
เดิมแบบทุกกระเบียดเลย เอ บี เอส ยังใหม่เอี่ยมเลย น้องใช้รักษามากๆอ่ะน้องเกดน้องชายสุดที่เลิฟ ใช้รถรักษาอย่างมากๆเลยนะฮะฝาเฝอทุกอย่างเดิมหมดทุกอย่างเดิมจริงๆสีเดิมโรงงานเลย
ครับผม
มา มาแล้วจ้ะมาแล้วจ้ะ โตโยต้านะครับ โอ้โห รีโวของเราปีสิบเจ็ดออโต้มือเดียวป้ายแดงดีเซล คันนี้เท่าไหร่ดี
สี่แสนสองหมื่นเก้าพันบาทพอครับพี่พี
โอ้โหสุดยอดเลย
ครับผมถูกต้อง
ตอนแรกนะน้องเกดเขาฝากพี่ขายสักสี่เก้าเก้า
ครับพี่พี
นะครับผมแต่เขาเห็นว่า เออไม่ได้ใช้ละแบ่งๆให้ เอฟ ซี เราไปใช้ดีกว่านะครับผมก็เลยเอาไปที่สี่สองเก้า
ครับผมแบ่งปันกัน เบามาก
ไฟแนนซ์จัดได้เกือบหกแสนนะน้องเอ็กซ์
ทะลุครับผม
ราคานี่มือเดียวป้ายแดงปีสิบเจ็ดออโต้ดีเซล
ใช่ ครับผม
ไม่รีบตอนนี้ไม่รู้จะรีบตอนไหนละออกรถแค่
ใช่ครับ หนึ่งพันบาทไม่มีจะเพิ่มใดๆทั้งสิ้นผมจบทุกเรื่องพี่พี
โอ้โหสุดติ่งกระดิ่งแมวเหมียวจริงๆนะครับผ่อนก็ไม่แพงนะอยู่ประมาณหลักพันเองผ่อนประมาณ
ครับผม ถูกต้อง หกพันกว่าบาทชิวๆครับผม
โอ้โหไม่แพงเลยเนาะ
ใช่
โอเคเดี๋ยวเจอต่อพี่หน้าขอบคุณมากสวัสดีครับ